สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายของ deck Maid มาก่อนแล้วกันนะ เพราะวันนี้วันที่ 6 ใช่ไหมเดี๋ยวแพ็คใหม่มันจะเข้าครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเปิดแพ็คใหม่กันแล้วก็ไปเล่น deck ใหม่กันดีกว่านะ เพราะงั้นอันนี้มันก็เล่นมาเท่าไหร่ 9 ตอนแล้วใช่ไหมมันตัดจบตอนนี้มันก็พอได้นะ 9 ตอน 10 ตอนก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แล้วมันเป็น deck เก่าด้วยแหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยว ตอนนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย มือแรกครับ มีเป็นแชมเบอร์ครับ มีตัวมังกรนะลูเบเลียนครับเวฟิวชั่น แล้วก็เป็นอิมเปอร์นะ ตรงนี้ก็พอใช้ได้นะ เราก็ฟิวชั่นขึ้นไปเรื่อยๆได้ ตัวนี้เริ่มเลยครับ เมนหนึ่งก็เป็นลูบิเลียนนะ ใช้ไปก่อนครับเผื่อโดนอุระละแชมเบอร์จะได้เล่นได้ ตัวนี้ไม่โดนอะไรครับ เราก็ search เป็นดุยเวิร์ม แล้วก็เป็นแชมเบอร์ครับแชมเบอร์ search โอ้ตรงนี้ไม่โดนอะไรนะ เราก็ไปของเราเรื่อยๆครับ ฟิวชั่นเลย ออกเป็นชิโอครับ เสร็จปุ๊บทีนี้เราก็เซต2ใบครับ มีอิมเปอร์นะ แล้วเดี๋ยว stand phase ครับชิโอจะชุบเป็นแชมเบอร์แชมเบอร์ search ใช่แล้วทีนี้ก็มีกระสุนครับไว้ให้ไทดิ้งครับช่วยดีดได้นะ แล้วถ้าเกิดฝั่งข้ามเล่นแสงมืดเรามีเป็นดุยซวยครับคอยแก้ได้อีก พันเลย ตอนนี้ stand phase ครับชุบแชมเบอร์ แล้วก็แชมเบอร์ search เป็นฮอปพิทอยตี้ครับเอาไว้เล่นตาหน้านะ ไม่หนึ่งครับโอ้เป็นเฟนเลียนะเฟนเลียนี่ค่อนข้างน่ารำคาญนะแต่ว่าตรงนี้โลปุ๊บเขากดเทคจะ search ครับ search ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับตรงนี้เรามีอิมเปอร์ครับเราใบทิ้งไปก่อนนะ เพราะเวลาแบบเขาเตียปุ๊บเนี่ย เอฟเฟกที่ว่ารีมูฟการ์ดหงายจะได้ไม่ทำงานด้วยเราจะได้ไม่ต้องไปเปลือง negate กับไอคนนี้นะ resolve เลย อาทีปักต่อครับเป็นคาชาเบิร์ดนะคาชาเบิร์ดก็ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะเต็มที่ก็สเปรย์ตัวหนึ่งใช่สเปรย์เป็น7ปุ๊บแล้วเขาเอ็กซิต่อเนี่ยเรามีไทดี้ครับดีดทิ้งได้นะไอดาวเทียมครับมันไม่ถูกอะไรจากการ์ดเอฟเฟกต์การ์ดหรือจาก battle ก็จริงครับแต่ว่าดีดหายไปเลยนะเพราะงั้นเราเก็บ negate ไว้ negate แบบใบทีเด็ดดีกว่าครับเพราะตรงนี้มัน รู้สึกแปลกๆครับรู้สึกเหมือนเขาพยายามใช้เพื่อล่ออะไรบางอย่างนะถ้าเกิดเรา negate ปุ๊บตรงนี้อาจจะลำบากได้นะ อันนี้ไม่ไปตื่นเต้นอะไรครับเขาก็ ไปต่อครับ ไปดาวเทียม อันนี้ลงนะลงก็อันนี้เป็นใบที่ควรจะ negate แล้วเพราะมันอาจจะลำบากได้ครับแต่ว่าเราจะไม่ negate ตรงนี้นะเพราะว่ามันปักใช้ปุ๊บใช่เดี๋ยวเราไป negate ตอนที่เขากดเทคที่ว่าทิ้งการ์ดแล้วจะโม่ครับเพราะว่ามาทิ้งไปคอครับทิ้งเสร็จปุ๊บเรา negate ตรงนั้นเขาจะเสียมือฟรีๆใบนึงเลยนะ ไปเลย ทิ้งเป็นไอ้ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ negate เลย resolve ครับ ทีนี้ negate ปุ๊บมันก็ทำลายทิ้งไปใช่แล้วเขาก็จะไม่ได้โม่เพิ่มด้วย โหเลยจะเชื่อนะมือฝั่งข้ามก็ น่าจะเข้าขั้นกากนะเพราะถ้าเกิดไปส่งเนี่ยมือไม่เหลือแล้วมีโลไปเท่านั้นนะครับชุบขึ้นมาปุ๊บไอคนนี้มันเป็นตัวที่อ่อนที่สุดครับชุบมาก็ตีแค่1,200ใช่ไหมอย่างนั้นไม่ผ่านแน่ๆครับและเกิดชุบปุ๊บฝั่งข้ามมีมอน2ตัวเนี่ยเรามีไทดิ้งครับเรายกแชมเบอร์ขึ้นใช่แล้วก็ยกการ์ดฝั่งข้าม1ใบแล้วก็เอฟเฟกของเมย์ครับถ้าเห็นมังกรครับโดนยกขึ้นมือทำลาย monster ได้ใบด้วยแล้วก็บดบอดนะตาหน้าค่อยเคลียร์2ใบหลัง ตอนนี้ฝั่งเข้า battle ครับ ถ้าเข้า battle ปุ๊บทีเนี้ยเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ เราใช้เฟกของตัวแชมเบอร์ครับ ยกตัวเองก่อนเลย แล้วก็สเปรย์เป็นมังกรเขียวครับ แล้วก็เฟกของเฮานะ เห็นมังกรโดนยกครับทำลาย monster การ์ดหงายใช่ไหม สามารถทำลาย monster หนึ่งตัวบนสนามครับ ก็ทำลายทิ้งได้ง่ายๆนะ ไปเลย ก็ทำลายทิ้งครับ เพราะว่าเอฟเฟกของไอตัวโลงอ่ะมันบอกว่า monster ฮอรัสจะไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดที่ไม่เล็งแค่แต่วันนี้เราเล็งครับ เล็งปุ๊บก็ง่ายๆครับ ส่วนดาวเทียมเนี่ยจะใช้ tiding ครับ ดีดทิ้งก็ได้ง่ายๆนะ ก็ตอนนี้แล้วกันนะ ก็ถือว่าอาจจะโชคดีครับที่ฝั่งข้ามอาจจะไม่เคยเจอพวก mage มังกรนะเพราะลำดับมันแปลกๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดูใน deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck คาชาครับคาชาฮอรัสนะมีไอมอดี้ด้วยโอเบลิสนะ ไม่รู้มายังไงเลย เพราะว่าพวกเวทพวกเนี้ย ที่จริงเวทมันก็เหมือนออกมาให้ฮอเล่นได้ครับ แต่ว่าตัวเทพมันเก่งไม่พอในยุคสมัยนี้นะก็เดี๋ยวดู main deck ครับ ใบแรกเป็น อุลาระครับไลท์ฮาร์ดเฟเลียยูนิคอน ออกครับ แล้วก็เป็นสแกโคเทเลเมนต์มาแบบครบทุกหน้าเลยนะ แล้วก็เป็นพวกเซตฮอลัสครับทิ้งเซตโลงธนูลิง นก แล้วก็มีตัวพ่อเลยตัวพ่อนี้ไม่เห็นคนใส่นานมากๆนะ แล้วก็เป็นโอเบลิครับสองล่างเลยเอฟเฟกต์เหมือนกันใช่ไหมน่าจะแค่ art ต่างกันเฉยๆนิบิลูครับฮาปี้ชุบชีวิต เทดอิน อันนี้เป็นเวทของสเปรย์เพื่อนของคาชานะ ฟิลฮอลัสครับคาชาเบิร์ดลง 3 เลย ทีนิ้ว แล้วก็โซคอชชิ่งใบเนี้ยจริงๆใบเนี้ยเก่งนะ แต่ว่าเงื่อนไขมันจุกจิกนิดนึงครับ มันบอกว่าในช่วง main phase อะหลังจากการใบนี้ resolve ปุ๊บสั่ง tribute monster เผ่าเทพหนึ่งตัวครับ ถ้าเกิดทำเนี่ยเราสามารถ tribute monster จากบอร์ดเราครับ แล้วก็ของใครก็ได้นะ คือ tribute ทั้งบอร์ดลงอะไรเงี้ย ก็น่าจะเก่งใช้ได้อยู่แต่ว่า มัน search ไม่ได้นะพอมัน search ไม่ได้จังหวะใช้มันก็น้อยไปหน่อย อันนี้ก็เป็น อะไรเวทเร็วอะ การ active ของการ์ดใบนี้จะไม่สามารถโดน negate และเอฟเฟกก็ไม่โดน negate นะ ก็คือใบนี้จะไม่โดน negate นั่นแหละ สั่ง special โอเบลิสหนึ่งตัวจากมือหรือหลุม ถ้าทำโอเบลิสก็จะไม่รับผลเอฟเฟกการ์ดใน turn นี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดมีการ tribute monster 2ตัวหรือมากกว่าที่เราควบคุมครับ ในพร้อมกันก็คือ tribute เพื่อใช้เอฟเฟกของโอเบลิสนั่นแหละที่ว่า รีมูฟ2ใบแล้วระเบิดบอร์ดปะเนี่ย tribute 2ตัวครับทำลาย monster ทุกตัวนะ ถ้าเราใช้เอฟเฟกข้างบนเนี่ยแบบมี monster โดน tribute 2ตัวปุ๊บเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ สั่งรีมูฟ monster ของฝั่งข้ามทุกตัวในหลุมได้นะ แล้วก็หัก life 500นู่นนี่นั่นนะ มันก็ดูอลังการดีแต่ว่าใช้จริงไม่ค่อยได้หรอก อันนี้เป็นอิมเปอร์ครับ แล้วก็เป็นใบนี้โซเอเนจีแม็กนะก็เป็นใบแบบในการ์ตูนนะ ถ้าเกิด control โอเบลิสก็ มีอะไรอะ tribute monster 2ตัวทำลายการ์ด monster มากสุดเท่าที่เป็นได้ของฝั่งข้าม แล้วก็หัก life 4,000นะก็ค่อนข้างแรงใช้ได้ แต่ว่ามันก็แปลกๆใช่ไหมล่ะ แล้วก็ในช่วง main phase หรือ battle phase สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม สั่ง search ใช่ไหม search หรือเก็บโอเบลิสจาก deck หรือหลุมขึ้นมือครับ แล้วก็หลังจากนั้น สามารถ normal summon ก็คือเก็บแล้ว normal ลงไปเลยลิงมันก็ อาจจะเก่งก็ได้แต่มั้งแต่ว่ามันก็ดูลำบากใช่ไหมล่ะ อันสุดท้ายก็เป็นกับดักคาชาครับเอ็กต้าก็ส่วนใหญ่เป็นพวกคาชานะ กับพวกฮอรัสนะ rank 8นู่นนี่นั่นเพราะส่วนโอเบลิสนี่เหมือนจะใส่มาคำๆนะแต่ว่าพวกของส่วนตัวก็เยอะน่าดูนะก็แปลกดีเหมือนกันครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะก็เป็นแบบ deck ที่ประหลาดดีครับก็ตัดโอเบลิสไปเล่นนะก็เดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตานี้ก็เริ่มก่อนนะมือครับพอข้ามพร้อมหน้าพร้อมตานะมีเป็นแชมเบอร์ครับมีพยาบาลโดยพยาบาลไม่รู้ขึ้นมาทำไมนะแล้วก็เป็นแมกนามัสครับกับไอ้ดาร์กเอ็นครับตัวนี้มาเป็นธาตุ มืดล้วนนะเพราะงั้นเรียกแสงมืดไม่ได้ครับแล้วก็มีสื่อหลับนะตัวนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับก็ไม่มีตัวล่อครับลงแชมเบอร์เลยครับแชมเบอร์ search โหเรียบร้อยเวเลอร์นะ ตัวนี้จริงๆอะถ้าเราอยากจะ search ปุ๊บเราใช้สื่อหลับคว่ำหนีก็ได้พอคว่ำปุ๊บเราก็ได้ search ใช่แต่ว่า search มามันก็ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมเพราะ search มาอย่างเก่งที่สุดก็คือเป็นฟิวชั่นใช่ไหมแล้วฟิวชั่นคู่นี้ขึ้นเป็นชิโอหรืออะไรก็ตามมาแต่ว่าช่างมาแล้วกันเก็บไว้ใช้ดีกว่า resolve เลย เสร็จปุ๊บไปต่อครับเอฟเฟกของดักเอ็นครับ ตรงเลยสเปรย์ แล้วก็ปรับดาวครับปรับไปอย่างนั้นแหละพอตัวนี้ไปทัดมืดนะ กดเทคครับฟิวชั่นต่อเลย ออกเป็นชิโอครับ ที่เราก็จะประหยัดนะซื้อหลับใช่ไหมเพราะว่าประหยัดเอฟเฟกต์ตรงนี้นั่นด้วยครับมีตัวพร้อมเล่นนะตัวนี้ตั้งเป็นตัวชิโอได้ครับแล้วก็เซ็กสลับพันเลยก็เป็นบอร์ดแบบคลาสสิกของเมดมังกรนะมันก็ได้เท่านี้แหละ ใช้ฝาครับ stand effect ก็ชุบ1ตัว ตัวนี้ชุบหรือสเปรย์นะเราสเปรย์พยาบาลครับพยาบาลจะได้ชุบแชมเบอร์ครับตั้งบอร์ดเยอะๆนะ แล้วก็แชมเบอร์ครับ search เป็นฮอปพิทอยตี้ครับเอาไว้ตาหน้านะเผื่อสมมติว่าไอ้พวกนี้ครับโดนเคลียร์หมดใช่เราก็ใช้เป็นฮอปพิทอยตี้ชุบขาวครับขาวชุบแชมเบอร์เล่นต่อเหมือนเดิมนะ โอ้แบ็คโฮนะเห็นไปไหมเนี่ยตรงนี้บังคับ negate ครับยังไงก็ต้อง negate นะเราจะเหลือนะซื้อหลับเอาไว้แก้อีกขั้นหนึ่ง resolve เลย เอาเป็นเอาครับตรงนี้ลงตั้งกันนะเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าฝั่งข้ามดันเป็น Red Eye Inside ครับไอ้นี่น่าจะเป็นดากันใช่ไหม ส่ง Red Eye Monster 1ตัวจากมือหรือ deck ลงหลุมแล้วก็ search เวทกับดัก Red Eye 1ใบขึ้นมือได้ โอ้นี่เป็น Red Eye เต็มข้อไหมเนี่ยใส่ไวเวิร์นด้วยแล้วก็ search เป็น Red Eye Fusion ครับ ไอ้เฮียจะเริ่มแย่ครับเพราะว่าเก่งผิดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเจอดากันนะบอร์ดนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีป่ะเพราะว่าสมมติว่าเราตั้งเฮาไว้เงี้ย พลังมันเท่ากันก็จริงครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ดากันมันก็สั่งทำลายได้อยู่ดีใช่ไหมนักสืบหลับก็ดากันก็กันเลงครับเพราะงั้นตรงนี้รับกรรมอย่างเดียว เอาเป็นเลดไอครับ Dark Dragoon แล้วก็เฟกเลย ทำลายครับแล้วก็โดนหัก life ด้วย 3,000 นี่โคตรแรงนะ แล้วก็ซ้ำได้ทีนึงใช่ไหม เดี๋ยวนี้ครับคนนี้ไม่แรงเท่าไหร่500นะแล้วก็ฝั่งข้ามไม่สามารถลงมันเพิ่มได้ครับไม่สามารถ normal หรือ special ได้แต่ว่ายังเซตได้อยู่นะพอที่เขาเซตครับแต่ว่า จริงๆถ้าเกิดบอร์ดดีมากพอแล้วมันไม่ควรจะเซตเพิ่มเพราะว่าการที่มีมอน2ตัวเนี่ยสมมติว่าฝั่งข้ามแบบดันถือเราโกเลมเนี่ยมันก็โดนได้เลยใช่ไหม ตีครับหมดบอร์ดนะ ก็หมดบอร์ดตามแผนที่บอกเมื่อกี้แหละ เข้าเลยครับโจดีกว่าใครสักคนที่ไม่เก่งๆโอ้ยเป็นแม็กซี่นะ แม็กซี่นี่ก็ ลำบากยากเข็นนะ ตรงนี้เราก็ใช้เป็นแมกนามาครับใช้ปุ๊บเพื่อให้เขา negate นะถ้าเกิดเขาไม่ negate อาจจะซวยได้ครับแต่พอเขา negate ปุ๊บเนี่ยไอ้ Hospitality ครับจะเล่นได้นะเพราะงั้นก็ไปเลย ก็โดน negate ครับตามสูตรนะ เสร็จปุ๊บขั้นที่2ครับใช้เป็น Hospitality ครับ ชุบเป็นพยาบาล แล้วก็พยาบาลครับชุบแชมเบอร์ อันนี้อาจจะโชคดีนิดหน่อยครับตรงที่เราปรับเอ็กต้าใหม่ใช่ไหมแล้วเราจั่วม็อบมาพอดีครับตรงนี้ตัวที่ช่วยได้ครับมีแค่ตัวเดียวนะ แชมเบอร์ search ก่อนแล้วกัน search เป็น Hospitality ครับ แล้วก็ลงเป็นแม็กซี่ ลิงก์ต่อครับเป็นโซเยอร์นะอันนี้ที่บอกเมื่อกี้เลยครับถ้าเกิดบอร์ดนำมากพอแล้วอ่ะไม่ต้องไปลองมอนเพิ่มนะลงเพิ่มปุ๊บเนี่ยอาจจะลำบากครับตัวนี้กลายเป็นว่าฝั่งข้ามจะบอร์ดจะแตกนะเพราะว่าโซเยอร์เนี่ยครับถ้าเกิดทำลายมอนได้จะเลือกเอฟเฟกต์อย่างใช่ป่ะมันเป็นเพิ่มพลังถ้าเพิ่มปุ๊บก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับตี2ครั้งนี่ลืมไปเลยสุดท้ายครับรีมูฟการ์ด1ใบบนสนามครับไม่เลงครับเราตีไอ้หมอนี่ทิ้งแล้วก็รีมูฟดากันเลยครับไอ้คนนี้จะเป็นใครก็ช่างนะไม่น่ามีปัญหาอะไร เป็นไข่ครับอย่าแทบไม่ได้เลยนะทำให้บอร์ดเสียเปรียบเปล่าๆโซเยอร์ครับรีมูฟทิ้งไปเลย แต่ทีนี้จะมีปัญหานิดหน่อยครับตรงที่ว่าโซเยอร์ตัวเนี้ยมันไม่ได้มาจากมอนเลเวล7ครับเพราะงั้นมันจะถูกทำลายได้มากๆครับเพราะงั้นแต่มันก็ช่วยไม่ได้ฮะแต่ว่าเรายังมี Hospitality นะเอาไว้ในตาหน้าน่าจะพอได้อยู่ บวย ผ่านเลย เฮ้ยฝ่ายครับ เม็ดหนึ่ง เซตปุ๊บสบายแล้วเรามีโซเยอร์ครับเราก็ไถไปเรื่อยๆนะตรงนี้ เรดไอเวอร์ครับเธอละครั้งในช่วง end phase สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุมแล้วก็ชี้ monster Red Eye 1ตัวจากหลุม special ขึ้นมาได้ special ครับ ถ้าไปเป็น Red Eye ขึ้นมาครับตรงนี้ก็ไม่รู้ทำไมนะเดี๋ยวพอเข้า turn ครับเดี๋ยวจั่วเราเล่นต่อดีกว่า จั่วครับจั่วเป็นชีนิวนะชีนิวก็ไม่ช่วยครับตรงนี้มันน่าเสียดายนะจังหวะที่แบบเราได้ปูบอร์ดเข้าไปแบบจบเกมง่ายๆครับมันก็จะจั่วแต่พวกเนี้ยทำให้เราเล่นลำบากนะ ไปเถอะครับตีเลย แล้วก็โซเยอร์ครับรีมูฟทิ้งเคลียร์บอร์ดให้หมดนะ ตัวนี้ครับได้เป็นโฮไนท์แมนนะถ้าเกิด monster ฝั่งข้ามที่ special มาใช้เอฟเฟกก็ทำลายได้ใช่ไหม ตัวนี้ไม่เป็นไรครับเราไปต่อนะใช้เป็น Hospitality ครับ ชุบพยาบาล พยาบาลชุบแชมเบอร์ แชมเบอร์ search ครับ ตัวนี้เรา control ต่อนะ search เป็นไทดิ้งครับถ้าฝั่งข้ามตุกติกปุ๊บเราเปิดไทดิ้งดีทิ้งแล้วเดี๋ยวค่อยไปฟิวชั่นตาหน้าก็ได้ เซต2ครับฮัลเลย ตัวนี้ฝั่งข้ามเป็นอะไรเนี่ย Vision of Blue Eye โห deck หมอนี้น่าสนใจนะอาจจะเบียวเต็มข้อเลย ถ้าเกิด Activate การ์ดใบนี้สามารถโชว์ Blue Eye White Dragon หนึ่งตัวจากมือ special ได้เนาะ แล้วก็เป็นเวทต่อเนื่องด้วยเธอละครั้งสามารถชี้ monster หงายหน้าหนึ่งตัวที่เขาควบคุมอยู่เอาตัวที่ชี้ครับเอากลับขึ้นมือแล้วก็เลยเฟกได้ครับก็สามารถสั่ง special Blue Eye นู่นนั่นหรือว่าก็เป็นพวกใบ special Blue Eye ครับตัวนี้ปัญหามาครับโซเยอร์เนี่ยพลังมันไม่สู้นะตีมาก็ถูกหลายคู่แต่ว่าเรามีใบช่วยเยอะแยะนะ ชมไวครับ special battle เลยพอตีเสร็จปุ๊บเราเปิดสลับครับความทิ้งไงนะแล้วเดี๋ยวตาหน้าเราก็โซเยอร์ตีบูไอแล้วก็สั่งรีมูฟไอเวนนี่ทิ้งน่าจะพอเคลียร์ได้ เข้าเธอครับ โจเลอร์ใครสักคนโหเนี่ยอย่างที่บอกนะจังหวะเข้าทำเนี่ยมันจวดตัวแบบนี้นะเพราะตัวนี้ครับต่อให้เราฟิวชั่นได้ก็จริงเนี่ยมันก็ออกเป็นตัวแบบไม่ค่อยเก่งครับเพราะไม่มีตัวใหญ่เนี่ยมันออกไปชิโอไม่ได้ออกเป็นไอนี่ก็ไม่ได้ไม่มีตัวเก่งๆไงนะ ก็ช่างมันแล้วกันนะเราก็เอาแค่โซเยอร์ไล่ตีเข้าไปเรื่อยๆเฮ้ยเร่ง damage ครับตีเข้าไปเลย แต่ก็เพกโซเยอร์ครับ รีบูทิ้งเลย ถ้าเกิดแบบว่ามันไม่มีข้างหลังเนี่ยเริ่มไปเพิ่มพลังน่าจะเก่งกว่าใช่ไหมเพราะว่าพลังไม่ได้พ้น 4,000 ไปเลยแต่ว่าช่วยไม่ได้นะเคลียร์บอร์ดสำคัญกว่าตีเลย ทีละ500ก็เอา ไม่สองครับไซเปอร์แล้วก็ผ่านเลย ไม่นี่ครับผ่านเลยนะ ไม่เอาแล้วตรงนี้เข้าเซตตัวครับ อันเนี้ยใช่ป่ะ จังหวะแบบที่จะชนะได้ง่ายๆจะชอบโจตัวแต่ตัวแบบนี้ถ้าเกิดโจเป็นพวกดักเอ็นไลเอ็นนะจบเกมเลยนะแต่ว่าตรงนี้ช่างมาครับเราก็นวดไปเรื่อยๆ ลิงต่อครับเป็นไซเกอร์นะ ก็เร่ง damage ครับอีกนิดหน่อยก็ยังดี ติ๊กไปเลย ผ่านเลยทำอะไรไม่ได้ละ ไม่หนึ่งครับ โอ้ยบอนี่ ใส่ฟิวชั่นหลายใบนะ deck ที่น่าจะเบียวจะจัดนะแต่ว่าโชคดีครับที่เรามีเป็นอุระเมื่อตะกี้นะทำให้เราพอ negate ได้ครับเพราะตรงนี้ครับถ้าเกิดโดนดาการตัวที่2เนี่ยสู้ไม่ได้แต่แพ้เลยนะแต่ว่าโชคดีครับคนมีดวงนะก็อย่างนี้แหละ negate เลย ปิโซครับ ผ่านเลยนะก็เรียบร้อยครับก็จบเกมละ เอาเลยครับโจเลยไม่อยากป่ะพอแบบมันเพิ่งมาตรงนี้ถ้าเกิดมาตั้งแต่เมื่อกี้ก็จบแล้วไม่ต้องไปเสี่ยงกับไอ้นี่ด้วยไม่ต้องไปเสี่ยงกับเรดาฟิวชั่นด้วยเพราะถ้าเกิดไม่มีอุลาลาแพ้เหมือนกันนะที่บอกเมื่อกี้ ตี โมครับไปเลย แล้วก็ปรับดาวนะเพราะตรงนี้มือฝั่งข้าม2ใบครับเราไม่มีทางรู้ว่าเจออะไรใช่ป่ะเพราะงั้นเอาชัวร์ดีกว่านะฟิวชั่นครับ ออกไปแสงมืดเลย อาทิตีเข้าแน่นอนครับ 100% ตีเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะก็คนที่จัด deck ประหลาดๆมาเนี่ยใจมันจะสู้มากนะคนที่แบบไม่เล่น meta เงี้ยเขาจะสู้แบบสุดใจขาดดิ้นนะใหญ่หมอเนี่ยแบบสุดแบบสุดท้ายจริงๆเลยนะถ้าเกิดเป็นแบบคนที่แบบเป็น meta เงี้ยน่าจะจบตั้งแต่2 turn แรกไปแบบฝั่งข้ามก็ยอมแพ้ไปเลยตั้งแต่ตอนที่ดากันถูกทำลายเงี้ยเขาก็จะยอมไปแล้วส่วนใหญ่น่าจะไม่อยู่กันนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็ โอ้มีใบแปลกๆเยอะนะ60ใบครับแล้วก็ที่แบบโหโคตร big กับ big จนแบบ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเลยนะแบ็กเบย์2ใบครับเลดไอ2ใบ บูไอ2ใบแล้วก็ไข่บูไอครับเวเลอร์ไอเป็นเบเดนครับไข่ใหม่นะแม็กซี่อุระละ เลดไอแล้วก็เป็นอาร์เททีฟแล้วก็บูไอเพื่อนๆมันนะใส่มาพร้อมหน้าพร้อมตา แบ็คโฮครับทันเดอร์โบชุบชีวิตอันนี้คืออะไรแชร์เดอะเพน tribute monster 1ตัวแล้วก็ สั่งให้ฝั่งข้าม tribute monster 1ตัวใช่ไหม ก็คือบังคับเจ้าของทำนะไอใบนี้เอาไว้แก้นี่ได้ไหมแก้พวกหมาแมวตัวใหญ่น่าจะได้ปะ เพราะบังคับผู้เล่นทำเลยนะเพราะบอกว่าแบบผู้เล่น tribute monster 1ตัวเลยน่าจะเคลียร์ตัวอะไรก็ได้นะ แล้วก็เป็น Burst Stream ครับไอนี่ก็ big นะกีตาร์ครับโอ้โหใส่3ใบเลยเลยจะเชื่ออันนี้เวชุบมอนเหลืองมาก่อน นี่คืออะไร ใน turn นี้สามารถ tribute monster 2ตัว อ๋อสามารถ tribute summon monster ที่ต้องการ2ตัวครับ โดยการรีมูฟมอนสเตอร์1ตัว จากหลุมใครก็ได้ก็คือทำให้พวกนี้ลงง่ายขึ้นเหรอแปลกอยู่กันนะแล้วก็เวสเซอร์แดนเมื่อกี้ครับ พัดเก่าเคียฟอร์มไอ้บวยเมื่อกี้ครับซูเปอร์ฟิวชั่นแล้วที่อะไรเนี่ยโอ้ของแปลกๆเยอะแยะนะ โอ้นี้ด้วยคลาสสิกสุดๆ meta โรงเรียนมั้ยเนี่ย ไลเกคีเบกครับไอ้นี่ก็โอ้ยไม่เคยเห็นมานานมากนะ โฮไนแมร์ครับ ไอ้เป็นเดซิเนตไลวอลแล้วก็เป็นแผ่นป้ายบูอายนะเอ็กต้าก็12ใบนะน่าจะรออะไรสักอย่างอยู่ละมั้งก็ประมาณนี้ละกันครับผมสำหรับตาสุดท้ายของ deck mage มาก่อนนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ